นี่นะครับ ผู้ใหญ่ใจดีที่ไม่ประสงค์จะออกนามครับ ซื้อมาเลี้ยงเด็กน้อยนะครับผม ครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ โอ้โห นี่ล่ะ ขอบคุณจ้าวะ
ขอบคุณจ้า
เอฟซีใหญ่นะครับ ผู้ใหญ่ใจดี ผู้ที่จะบ่ประสงค์จะออกนามนะครับ สุดยอด สุดยอดครับ โอ้ย สุดยอด กราบขอบคุณแทนเด็กน้อยนะครับ แม่มานี่ โอ้ย นะครับ หอนยาสีฟัน หอนหยังพร้อมนะครับ ดูเนื้อจักโลนี่บัดนี้
สาม
โอ้โห สุดยอด สุดยอดครับ สุดยอด โอ้โห น้ำลายแตกครับ น้ำลายแตก โอ้โห ลองดู ลองดู โอ้
โอ้
โอ้โห สุดยอดเลยวะ
เผ็ดจ้ะ
โอ้โห บ่เผ็ดบ่ โอ้ ขอบคุณมากๆ จ้า
ขอบคุณมากๆ จ้า
บ๊ายบาย